ายการบินไทยไลออนแอร์สายการบินไทยสมายและเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ
ค่ะต้อง
ภาคใต้หอการค้าไทย ท่านวัฒนาธนาศักดิ์เจริญ สักครู่นี้แล้วก็มีมัสคอตนะครับมัสคอตบนเวที แล้วเราก็เอาน้องที่แตก Hatyai Hard Sale เรานะครับ ทั้งที่พัก อาหารและครับหนึ่งคืนฟรีระดับสี่ดาว up นะครับดังนั้น สองพันสี่
จังหวัดสงขลามีราชการที่กรุงเทพนะครับจึงได้มอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนครับผมครับ ต้องขอขอบพระคุณการประสานงานของทางหอการค้าทั้งเจ้าของสถาน
นะคะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังการท่องเที่ยวของนครหาดใหญ่ในตลอดเดือนกันยายนนะคะ
เป็นปีที่ห้าแล้ว แล้วก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงปีนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานขออนุญาตกราบเรียนว่าโดยจัดกิจกรรมให้เป็นเทศกาลลดราคาสินค้าประจำปีของอำเภอหาดใหญ่เดือนกันยายนของทุกปี และต้องการให้ งานนี้เป็น
ค้าเลขาธิการคณะกรรมการและสมาชิก วาย อี ซี หอการค้า สิบสี่ จังหวัด ต่อเนื่องขึ้นทุกปี จากเดิมที่กำหนดระยะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในประเทศ การประกอบการห้างร้าน ร่วมกันจัดโปรโมชั่น ส่วนลด ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ให้การ
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
และในขณะนี้นะครับ งานหาดใหญ่ Hard Sale สองพันยี่สิบ ทัวร์ตัวบันทึกภาพนะครับกับท่านผู้มีเกียรติโดยลำดับนะครับในช่วงเวลานี้สำหรับในช่วงเวลา
นี่คือความร่วมมือทุกภาคส่วนจริงๆนะ
เป็นหลักนะครับ เพื่อบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
แทนอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาค่ะ
คุณวิลาวันโป๊ครับ
คุณประสิทธิ์สุวรรณประสมค่ะ ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดสงขลาค่ะ
คุณศรีสากิติไพศาลผู้จัดการสถานีหาดใหญ่สายการบินนกแอร์ครับ
และคุณมณีนุชทองมูลเลิศ
ขึ้นสู่การดำรงตำแหน่งหนูน้อยหาดใหญ่ Hard Sale ไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้น้องๆจะมาพร้อมกับความน่ารักและสดใสและมีแคมเปญ
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ
เอาละครับ และตอนนี้น้องๆพร้อมอยู่แล้วนะครับ เราไปพบกับความน่ารัก